เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายพื้นที่เลยนะคะในอำเภอแม่สอดบ้านเราในช่วงที่ฝนได้ตกลงมาค่ะ
ร้อยตำรวจเอกนทีคำสุขรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่ถนนสายแม่สอดถึงตากหลักกิโลเมตรที่ 16 หมู่ 6 บ้านห้วยเตยตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดพร้อมกู้ชีพกู้ภัยพิทักษ์การที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งพบรถปิกอัพ4ประตูยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่สฤษี9185พระนครศรีอยุธยาพลิกตะแคง ข้างอยู่กลางถนนท่ามกลางฝนตกพรำๆบนไหล่ทางพบร่างสุภาพสตรีวัยกลางคนนอนร้องครวญครางเพราะได้รับบาดเจ็บกู้ภัยรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งยังโรงพยาบาลแม่สอดส่วนคนขับทราบชื่อนายชัยโยบุญค้ำชูอายุ 40 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสอบถามนายชัยโยทราบว่าก่อนเกิดเหตุตนพร้อมภรรยาได้ขับรถออกจากจังหวัดลพบุรีเพื่อจะมาหาซื้อเครื่องมือช่างที่ตลาดริมเมยชายแดนแม่สอดพร้อมกับพ่อตาที่ขับรถตามหลังมาอีกหนึ่งคันเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุพบเป็นทางโค้งลงเขาลาดชันจึงขับรถด้วยความระมัดระวังพอพ้นโค้งขึ้นเนินเขารถเกิดเสียหลักเพราะถนนลื่นพุ่งชนแบรีเออร์ข้างทางก่อนหมุนไปปะทะกับเกาะกลางถนนจนรถพลิกตะแคงและพบว่าภรรยาได้บาดเจ็บเพราะกระแทกกับคอนโซลจึงรีบปีนออกจากรถและเรียกให้คนช่วย เมื่อพ่อตาขับรถตามหลังมาจึงช่วยกันนำร่างออกมาจากรถอย่างทุลักทุเลก่อนรถกู้ภัยจะมาช่วยกันนำตัวส่งยังโรงพยาบาลดังกล่าวนอกจากนี้ยังเกิดอุบัติเหตุจากฝนตกถนนลื่นที่หลักกิโลเมตรที่ 14 ถนนสายเดียวกันนายสมชายแซ่ว่างอายุ 22 ปีขับรถปิกอัพมิตซูบิชิสีดำหมายเลขทะเบียน 2 ทพวแหวน 9405 กทมแหกโค้งชนป้ายหลักกิโลเมตรข้างทางก่อนพลิกคว่ำหมุนหลายตลบตกลงไปข้างทางในสภาพพลิกตะแคงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกรายเกิดเหตุรถปิกอัพอีซูซุสีบรอนซ์ของบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอดถนนลื่นเสียหลักเฉี่ยวเสาไฟฟ้าส่องสว่างข้างทางบนถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางหลักกิโลเมตรที่ 1 ตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดก่อนพุ่งลงไปข้างทางรถเสียหายแต่คนขับปลอดภัยรายล่าสุดรถบรรทุกน้ำของบริษัทรับเหมาก่อสร้างฝนตกถนนลื่นเสียหลักชนเสาไฟฟ้าแรงสูงบริเวณถนนสายแม่สอดถึงแม่ระมาดรถพังเสียหายแต่คนขับปลอดภัยแต่ต้องจ่ายค่าเสาไฟฟ้ากว่าแสนบาท